So, was machst du jetzt Schönes, Tina?
Ich muss kochen.
Oh, du musst kochen?
Hier mein Essen.
Ah.
Hier.
Hast du auch genug zu essen?
Ja. Hier <laughs>
Ah ja.
Kann nicht vergessen. Hier. Und dann ich hab hier
Oh, was ist denn in dem schönen roten Topf?
mein
Noch gar nichts? Nee.
und <laughs> viele Sachen.
Oh ja, die, die scharfe Soße. Schön.
Ja, Nudeln. Und dann mein Lieblings hier.
Oh, oh, auch noch. Oh, ist ja alles da.
<laughs>
Oh, ist ja schön.
So.
Guck mal, da habe ich dir Wasser hingestellt, Tina.
Ja.
Hier, da siehst du, guckst du.
Esse mal hier.
Ja. Ist angeschlossen, kannst du benutzen, ja. In der Box.
Und dann hier.
Hast du da Gas drin? Ja, hast du. Ui. Ist an. Was du da alles hast, ne?
Mhm.
Klebereis hast du da.
Mhm.
Wow. Da hast du.
Lecker.
Zeig mal. Oi. Da hast du. Ja, da hast du deinen schönen Tisch, Tina. Deinen Klapptisch. Schön. Ja, heute, ne? Erste Mal an dem Tisch.
Mhm.
วันนี้นอนในรถนะคะ นี่ออกมาเลาะ กับข้าวก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อืม คืนนี้นอนในรถก็อุ่นอยู่นะคะทุกคน เพราะว่ามีเครื่องทำความอุ่น แล้วก็ผ้าห่มหลายผืนเลยค่ะ
Wir haben hier genug Decken.
นี่ ตอนนี้ สามีกำลังจัดแจงนะคะ <laughs> นักจัดแจง <laughs>
Wie viel?
นักจัดแจงต่างๆนะคะ วันนี้นอนในรถนะคะทุกคน นี่มีผ้าห่มหนามาก ผ้าห่มหลายผืนเลย แล้วก็มี สามีค่ะ <laughs> สามีอุ่นแล้ว หลับฝันดีนะคะทุกคน Good night
Gute Nacht. <laughs>
Guten Morgen
Guten Morgen.
<laughs>
<laughs> Hast du gut geschlafen, Tina?
Ja.
Oh, schön.
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน นี่เมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลยค่ะ อากาศเย็นเหมือนเปิดแอร์เลยนะคะ ไม่ถึงกับหนาว พอเรามีนี่เป็นตัวช่วยนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นฮีตเตอร์เครื่องทำความอุ่นนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ ที่บ่าวเยอรมันทำนะคะ นี่ ชาร์จโทรศัพท์ได้ค่ะ นี่ สะดวกค่ะ คันเล็กๆนะคะ แต่สะดวกสบาย มืดๆเห็นปราสาทไหมคะทุกคนยาวไปถึงนู่นเลย ปราสาทนั้นนี่ ยาว ถึงนี่เลย ดูต้นไม้นี้ค่ะทุกคน เขาไม่ได้ตายนะคะ <laughs> เขารอวันที่จะเริ่มต้นผลิใบใหม่นะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ย วันนี้มีพระอาทิตย์ด้วย นี่ วันนี้มีแดดนะคะทุกคน นี่ สะท้อนกับปราสาทนี่สวยมากเลยค่ะ ดูสิ มีเสียงนกจิ๊กจักจิ๊กจักด้วย นี่ต้นไม้ก็ยังไม่มีใบผลินะคะ กำลังเริ่มเนาะ นี่ กำลังเริ่มผลิใบ โอ้สวยมากเลยค่ะ มุมนี้ทุกคนเห็นไหม ต้นไม้ไม่ได้ตายนะคะทุกคน เขาแบบผลิใบออกนะคะ แล้วก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะคะ เนี่ย สวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบนะคะ เนี่ย กุหลาบทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วถ้าตอนที่แบบมีดอกเยอะๆนี่โอ้จะสวยขนาดไหนเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลย เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนจะพาบ่าวเยอรมันมา จะชวนบ่าวเยอรมันมาอีกนะคะเนี่ย ไม่ใช่จะพามาเนาะ <laughs> ชวน <laughs> เขา เขาเป็นคนขับรถเขาต้องพามา เราเป็นคนชวน เนี่ยค่ะ ทุกคนตัวปราสาทนี่แบบยาวมากเลย แล้วก็แบบเป็นปราสาทเก่านะคะทุกคน เนี่ย ติดกับฮอลแลนด์นะคะ เมืองนี้ นี่ แต่ไม่ได้ข้ามไปนะคะ เพราะว่าไว้โอกาสหน้าเนาะ <laughs> มาเลาะ มาเลาะเที่ยวชม อากาศสดชื่นมากค่ะทุกคน นี่ ตอนเช้าๆก็จะมีคนมาวิ่งนะคะ นี่ นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะทุกคน เป็นภาพที่แบบสบายตามากค่ะ ค่ะ นี่ก็มาถึงตัวปราสาทแล้วนะคะ นี่ เขาสร้างในหินนะคะทุกคนดูสิ เขาสร้างปราสาทในหินนะคะเนี่ย ดู ใหญ่อลังการมาก สร้างปราสาทในหินนะคะเนี่ย เขาแกะเอาหินนี่ค่ะ ไปทำเป็นกำแพงข้างบนนะคะ เห็นไหม เนี่ย กำแพงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ นะ เก่งมากเลยนะคะ คนที่ทำเนี่ยแบบ เนี่ย นี่นะคะ เดินเล่นรอบปราสาทนะคะทุกคน เดินเล่นรอบปราสาท อันนี้คือชื่อปราสาทนะคะนี่ เรามาซื้อลอตเตอรี่ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตรเลยนะคะทุกคน <laughs> ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ จะได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ <laughs> อาหารเช้าวันนี้นะคะ ข้าวต้มนะคะ <laughs> ข้าวต้มเนื้อค่ะ เอาข้าวเหนียวที่มันเหลือจากเมื่อวานนะคะ ที่มันแข็งนะคะ มาทำเป็นข้าวต้ม นี่ ก็จะไม่ค่อยชัดเพราะว่าควันนะคะ กินบนรถนะคะทุกคน นี่ กินบนรถ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ว่าเมื่อเช้าไปเดินออกกำลังกายมาแล้ว แล้วก็กลับมา มาทำอาหารนะคะ แล้วก็กินตอนเดินทางนะคะ กินตอนเดินทางกลับเนาะ นี่ ใส่พริก น่ากินไหมคะทุกคน <laughs> มาค่ะทุกคน มากินกันด้วยจ้า